สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดคนไทยในปอยเปตแห่กลับเข้าประเทศแน่นหน้าด่านคลองลึกหลังเหตุปะทะชายแดนไทย กัมพูชาหวั่นสถานการณ์บานปลาย วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานว่าหลังเกิดเหตุปะทะระหว่างทหารสองประเทศ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ และพื้นที่ใกล้เคียงทางฝ่ายความมั่นคง มีคำสั่งปิดด่านพรมแดนคลองลึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วรวมถึงด่านอื่นๆ ตั้งแต่เวลา 8:40 นาทีเพื่อความปลอดภัย จากการปิดด่านดังกล่าวทำให้มีคนไทยจำนวนมากที่อาศัยอยู่ และทำงานในฝั่งปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชาทราบข่าว และพากันเดินทางมารวมตัวกันบริเวณหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองปอยเปต โดยขอให้เจ้าหน้าที่เปิดทางให้สามารถกลับเข้าประเทศไทยได้เนื่องจากกังวลถึงความปลอดภัยของตนเองหากสถานการณ์ชายแดนลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งยืดเยื้อ กองทัพไทยเร่งเจรจาเปิดทางให้คนไทยข้ามแดนได้ถึง 16 นาฬิกา ต่อมาพันเอกเมธี คำเต็มผู้บังคับกองร้อยควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารพรานร้อยทพ 1201 ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคง และฝ่ายปกครองเข้าเจรจากับเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งกัมพูชา เพื่อขอเปิดด่านเป็นกรณีพิเศษให้เฉพาะคนไทยที่ประสงค์เดินทางกลับประเทศสามารถข้ามแดนได้ โดยเน้นย้ำถึงเหตุผลด้านมนุษยธรรม ทางการกัมพูชายินยอมให้เฉพาะคนไทยที่มีเอกสารแสดงตัวครบถ้วนได้แก่พาสปอร์ตหรือ border pass สามารถข้ามกลับประเทศไทยได้เป็นการชั่วคราว โดยพันเอกเมธีได้เจรจาขออนุญาตให้เปิดช่องทางให้คนไทยกลับเข้าประเทศได้จนถึงเวลา 16 นาฬิกาของวันเดียวกัน และในขณะเดียวกันก็ให้ชาวกัมพูชาที่อยู่ฝั่งไทยเดินทางกลับประเทศตนได้ภายในเวลาเดียวกันเช่นกัน